สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ สำหรับตอนนี้เช้านี้นะครับ มาพบมาพ้อกันอยู่ ณ ที่โนนส้มโฮงนะครับ มาด่วนๆ นะครับ เบิ่งนะครับ ถนนหนทางนะครับ ฝนตกเข้าไปบ่ได้เลยนะครับ ได้ย่าง ย่างประมาณครึ่งกิโลนะครับ ประมาณ 500 เมตรนะครับ กว่าจะถึงโนนส้มโฮงนะครับ พู้นน่ะ ผู้คนหลั่งไหลเดินซ้อนท้ายกันนะครับ ย่างซ้อนท้ายกันนะครับผม มาเด้อ มาเด้อนะครับ ปู่ทองคำมาแล้วนะครับ ด่วนๆ ด่วนๆ เลยนะครับ มาช้าบ่ทันนะครับ ปู่เพิ่นล่องหนมาเลยเด้อพี่น้องนี่ บรรยากาศวันนี้บรรยากาศฝนตกอยู่นะที่โนนส้มโฮงนะครับ ได้ย่างเอานะครับ เพราะว่ารถเข้าไปบ่ได้ ติดนะครับ รถติดนะครับ บริเวณน้ำนี่คือบริเวณน้ำล้อมรอบโนนส้มโฮงนะครับ เด้อนี่นะ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาช้าบ่ทันเด้ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ 67 ท่านนะครับ พู้นรถจอดไว้พู้นพี่น้องพู้น พู้น ก็เลยไกลพู้น ทางขึ้น ทางขึ้น ถลายลงมาเลยตอนนี้รถตุลุดตุลุดมาเลย มื้อวานฮานอยแตกสามตัวนะครับ อยู่ขอนตะเคียน
เต็มเลยเว้ย
เอาสวัสดีเด้อสวัสดีพี่น้องนะครับเอา เขามาแล้วผู้เจ้าเป็นหยังคือหนีบัดนี้ เขามาแล้วคือหนี โอ้บ่หนีเพิ่มอยู่ แสดงว่าเพิ่นบ่มักบ่ เอาขอตัวเข้าห้องน้ำนี่
พอขึ้นไล่สดอัน นี้ก่อน
ปูมาหอดไปมาหอดแล้ว
คุณแล้วนั่งห่มผ้า
ม่นไว้ซื้อเพิ่นกำลังสิไปพอดี
มันแล้ว จังมา
เด้
แล้วว่าฟ้าวฟ้าวฟ้าวละ
เด้
หลวงปู่ไม่เดินทางไกลรีบหน่อยนะ
เด้โอเคโอเค
มันเก้าขาลงแล้ว
ว่า ได้ม่วนไว้ยันว่า
ครับหลวงปู่หลวงม่วนไว้ก่อน ก้าวขาอยู่ลงอีกพุทธแล้ว
เออ
เด้ ได้ม่วนไว้ยันบ่ ได้นิมนต์ไว้
โอ้ไปเร็ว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 นี่
ด่วนเลยบ่ทันเด้อครับ
เย็นใจเย็นเย็น
โอ้ยเย็นนั่นแล้วเฮา
ใจเย็นเย็น
กูบ่เย็นดิ
เพิ่นเก่าลงทีนึง
ว่าอย่าเพิ่มเด้อปูเด้อ
ปูขอตั้งกล้องแป๊บนึง
แป๊บหนึงแป๊บหนึง
ปูติดจิตน้ำมนต์นิมนต์
เพิ่นนั่นเพิ่น
ว้ายฟันบ่เปียงผมปึกซึกอยู่นี่
ผมเล่าให้ฟัง
เอ้า
ให้มันครบ7มื้อครับคันเขาเป็นลูกศิษย์ผู้คำตานะ
ที่ ต้องเก็ดมือจังขังมันบ่อาบน้ำ
คันบ่ครบ7มื้อมันบ่ขัง
บ่อาบน้ำนะบ่ไปไปจ้ะน้องไป
เอา
เพื่อนเพื่อนมาสั่งค่ะขออภัยเด้อในการ ตักพักแน่
พระเอกพระเอกโน่นนี่เนาะ
โอ้ยฟันก็บ่ได้แปลง
ไปเกี่ยว
สิเฮ็ดจังใดล่ะปูบาดนี่ข้าน้อย
เอาไปมาอีพ่อใหญ่มาแล้ว
ที่
วันนี้ซาจะสัมภาษณ์เลย
ฟันก็บ่ได้แปลงอีพ่อเอ้ยบาด
มันเอาไปที่หลังจนไปสัมภาษณ์ก่อนเวลามันน้อย
อืม
เวลาหน่อยเวลาหน่อยโอ้ยพอดีสัมภาษณ์พ่อเลยมา
โอ้ย ข้าวแห้ง
ปูว่าไปแล้วนี่ครับตรงนี้
โอ้หลุดปากแล้วบ่
ปูจะเพิ่มหลุดปากปูข้าน้อยมาห้องก็มาฮอด
ผู้เจ้าก็พากันยองนะปานจะเป็นยิ่งลง
ปู เอาฝากไม้ว่างไว้หั่นใกล้ๆปูนะจ๊ะแต่ว่าบอกคีบให้ปูก็ได้ปูสิเอาไปนำ
มันสิเริ่ม สิลืม
ที่เอาไปเมื่อยังได้ลืม
แม่น
ลืมเอาไว้ให้
กราบนมัสการ
กราบนมัสการปู่
ครับ เจริญพรเจริญพร
โอ้ย ลูกหลานรอคอยปู่มาตั้งเป็นอาทิตย์เลยดิปู่ ปู่ไปจังไดมาจังไดเดี๋ยวนี้ปู่คือบ่เห็น
ปู่มาฮอดแต่จักโมงติ
ครับ ปู่มาแต่มื้อนี้บ่ครับผม
มาว่าหั่นล่ะ
โอ้ มาวังหัน
พวกผมถ่าสักวัน
บ่
เนาะ ปู่พ่อมาแต่มื้อวานบ่
มานอนอยู่พี้เลยบ่
ไป เรียบร้อยไป
เรียบร้อยไปว่าซั่น ยังปู่ยัง
เอาปากกาไว้ เอาปากกาไว้
เอาพอสินแล้ว
แต่ฟังปู่ แต่ฟังปู่สิ อันให้พร ขอพรจากปู่เด้อปู่ มื้อนี้วันที่ 29 แล้ว ปู่สิไปไสครับปู่ มื้อนี้นิมนต์ กิจนิมนต์ไปไสครับปู่
มาปู่เขียนให้ได้
เอา เอาไป เอาไป
บ่ต้องเว้ายาก ปู่เขียนให้เลย แฮงจัง
ตัวใหญ่ๆ โลดเด้อปู่ นิมนต์ตัวใหญ่โลดปู่
หน่อยเนาะ
540
540
693 2 เอา
โอ้
บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
ลอก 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 ลอก
เอาฟัง ฟัง
เอาซ้ำนั่นละ
เอาซ้ำนี่ติปู่ เอาซ้ำนี่ก็รวยแล้วเนาะปู่ แม่นบ่
50
50
อ้าว ได้กันไป
เอาว่างวันวันนี้ พอพูดพร่ำทำเพลง สาธุ สาธุปู่
ให้โชคดีเด้อ
สาธุ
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 นักเรียนทั้งหลายให้ร่ำให้รวยนำกัน
สาธุ
ผู้ดลบันดาลให้ได้ซ้ำนี่ อยากหาโชคดีทางอื่นนำ
ครับ
จำจำกัน ให้มันได้กำไร
ครับ
สาธุ
หาเจริญพร
สาธุ สาธุ มาฮอดเก็บตั้งกล้อง
แล้ว บ่ทัน เนาะ บาดนี้เนาะ
ค่ะ ปู่สิไปไสเจ้าค่ะ ปู่
มีธุระไป
ไปไกลบ่เจ้าค่ะ
ก็ไปไกลอยู่แล้ว ไปฮอดหนองคาย กูง้อมาดงออกไปนี่ล่ะ อำเภอเพ็ญนี่ล่ะ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยเจ้าค่ะ ปู่
ปูสิลงทางใด
ปูไปทางไหนบัดนี้ ลงทางไหนบัดนี้
ลงทางเราปูจะลงได้
ลงทางนี้
อ๋อ ลงทางนี้
ถอยห้าไม่ถอยห้า
เอาไม้เจ้า เอาไม้เจ้า อีกข้างปู
ไม่ ปูให้เงินได้
ย้ายออกมาให้ปูลง
มาซ่าเดี๋ยวว่าซั่นปูว่า
โอ้ย
เปล่าคือหยัง
อย่าบ่ทันเนี่ยปู
ปูก็ว่าไปซั่นน่ะ มันก็เป็นเสียของ
ว่า
โอโยอาญาคือหยังนี่ปู
ปูลงทางนี้
สาธุเจ้าค่ะปู เดินทางปลอดภัยเด้อ
ถ่ายเอาหน้าปูออกรถ
<laughs> เราบ่ย้านดอกปู ปูเมื่อใดสิกลับมาปู ปูบ่ได้มาง่ายพี่น้อง
บ่แล้วธุระง่ายดอก
บ่แล้วธุระง่ายนะครับ
ไปแล้วค่ะ
พี่น้องเห็นบ่ครับ สำหรับแนวทางตัวเลข
อันหลอดนั่นนะ
เขียนออกมางามๆเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ ครับผม
รถปู 8241 บ่ค่ะ
41 แล้ว
โอ้
เอ้ย นั่นหมายเลขทะเบียน
41
อีกแล้ว
241 นะคะ ทะเบียนรถปู
เอาทะเบียนรถปูนำเด้อ
อ่ะ ปูเขียนให้แล้วนะคะ